อันนี้คือไม่อิ่มหนูก็มาตักเพิ่มใช่ไหมลูก อืม โอเค
นี่ครับท่านผู้ชมครับอาหารของเด็กครับนี่ครับ
ก็วันละสองหม้อนะคะ
สองหม้อครับ นะครับนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นี่ครับ แต่หม้อข้าวใหญ่หน่อยนะครับเพราะอะไรไหมถ้ากับข้าวหมดก็ได้น้ำปลากินนะครับ นะครับนะครับครับ
ก็ห่อกลับบ้านได้ถ้าเด็กไม่
นะครับ ห่อบ้านได้ก็ถ้าข้าวหรือห่อกลับบ้านได้ แล้วก็ไปซื้อหากับข้าวหาปลาแม่น้ำกินขนมปังเนี่ยกินแล้วสมองดีนะลูกนะกินแล้วได้เป็นนายกคนต่อไปนะ
น้ำ ปิดปิด ครับ
เนี่ย
เอาไปทางนู้นเลยค่ะ เดี๋ยวให้พี่เขาเจอค่ะ
เป็นวันพิเศษ ปอไหนนี่ ห้องแล้วมีกี่คนปหกเราอ่ะ เจ็ดคนเหรอผู้ชายหมดเลยเหรอผู้หญิงหมดเลย อ๋อให้ชายด้วยผู้หญิงสี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยากมีอะไรบอกครูไว้แล้วก็
ค่ะ